เจ้าหมูเจ้าจุ๋ม กาดสันต้นม่วงใต้นี่นะ มีร้านขายลาบตัวนะ โอ้ปกติผมมันมักลาบอยู่แล้วเนาะ เอ่อลาบลุงแดง ลาบหมูล้วนๆลาบควายแต้ๆซาเนื้อห้าสิบบาทบาทได้
นู่นมีเหรอ นู่นมีนู่นมี
นี่ อันนี้มีลู่ตัว ลู่สี่สิบบาท เพิ่มลู่เนาะ ครับมา อันนี้ลุงแดงตัวแต้ มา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 ขอสั่งลาบ เอาเลยครับ ยำมือผมพอเลย ก็เดี๋ยวจะจดลาบลุงแดงแล้วครับนี่มาเนอร์มาเนอร์จาหมูเจ้าจุ๋มกาดสันต้นม่วงใต้นี่นะที่บ้านสันต้นม่วงใต้ ตำบลสันปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่นี่บ่ได้ล่อวันนี้นะ วันนี้ขออนุญาตจดลาบก่อนเนอมาจิ้มลาบก่อน ลาบขมขม เผ็ดปานกลางนี
ครับ
่ กำลังจะได้ตีอ่ะ
ครับ
สุดเด็ดเนาะ
เดี๋ยวคมนี่ก็ได้
เอาละครับ เจ้าหมูเจ้าจุ่มที่มักลาบมากาดสันต้นม่วงไตแวะมาจดลาบเลยเนอะ ขายตั้งแต่กี่โมงไป
สั่งเข้าสิบโมงครับ
สิบโมงไปเนาะ
ครับ
สิบโมงไป สิบโมงผลว่าผลมาแรงกว่า
แอนแอนเอาใส่จานอ่ะ
จานครับจด
แอนเอา เดี๋ยวให้อาจารย์ให้
มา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  นี่แดงแดง อ๋อ นี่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 
ไหนถ้วยไหน
เดี๋ยวจะผมจะจดลาบแล้วครับกันนี่นะเดี๋ยวขออนุญาตจดลาบก่อน <laughs> ฝีมือลุงแดง เด็ด พอหานี้เลยนะเอาครับลุงเอาใส่ลาบ ขายเป็นถุงต้อยก็ได้เนาะ
ครับ
แล้วก็กินนี่ก็ได้
กินนี่ก็ได้
นี่วันนี้ผมขอจดลาบล้วนๆกับข้าวนึ่ง นี่ห่อโอ้เด็ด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 ขออนุญาตไปกินก่อนเนอะมาเนอะจะโมจะจุมลาบลุงแดง กาดสันต้นม่วงใต้ มากันเนอะ นอลุงแดงเนาะ
ครับผม
นี่ลุงแดงรูปรอรอขนาดไหนนี่ก็เด็ดเด็ดเด็ดเอาเลยขออนุญาตจดลาบกันเนอะจะโมจะจุมเคยหู้อ่ะจานขนาดเต้ามือผมนี่นะ นี่นะ ห้าสิบบาทเท่านึง สิบบาท
สิบบาท
อันนี้ของแต้ๆมาได้ถ่ายแบบอันนี้เนอะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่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 เมกาบรรจกตังทอนนะ มาจะอันนี้ลูกสาวเนาะ
ครับ
แหมชื่อหยัง
ชื่อน้องแอนค่ะ
น้องแอนเนาะโอ้โห น้องแอนช่วยปอดเจแม่ขายนี่ มุมนี่เป็นของน้องแอนกระป๋อกระมนเนาะ
เจ้า
ครับ
คือหันสดๆว่าราคาแบบแปลงเดี๋ยวผมหาว่าผมเมฆแหมเนาะเดี๋ยวผมหาว่าแต่งแหมเนอะ นี่
มีแบงค์มีแบงค์สาว
เออเอาเอาเป็นว่าเออโอเคอีเตอร์เนาะนี่ทอนมาเนอะผมเพื่อแบงค์ร้อยไปทอนมาอยู่สี่สิบถูกต้องแล้วนะจ้าหมดจ้าจุ๋มขอบคุณครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวจดลาบกันเนอะเนอะจ้าหมูจ้าจุ๋มมาจดลาบตัวผมวันนี้ผมจะจดครับกินกับป่อปลาเชานะครับมาขออนุญาตจดองค์เขาลงกันนะป้าเนาะ
องค์ขะโลงควายนอน
ป้ามันต้องจะอี้นะป้าเนาะ
องค์ขะโลงควายนอน
เอากันลงกันหน่อยจังได้ยังได้จะอี้กะ
เออ
อี้กะ
ต้องแปลงเงี้ย
อ่าป้าแปลงผมกำ
อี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 องค์ขะโลงควายนอน
องค์กันลงควายนอนไอเออครับ
เอ อ ขะโลงควายนอน
องค์กันลงควายนอนขออนุญาตจดเนอะ <laughs> อ่าจมูกครับมันต้องจังอี้ <laughs> มันต้ององค์กันลงควายน้อยนี่เข้าน้อยๆหลับนักๆขออนุญาตจดกันเนอะนี่นี่นี่กำที่สองกำที่สองขออนุญาตจดอันนี้จดแต่ๆเลยอืมอืมป้าป้าจดป้า
อันนี้ลำละครเมืองเป้
อันนี้ลำละก่อน
เจ็ดด้วย
<laughs> อันนี้ลำละก่อนต้องแป้งอ่ะมามามา
ลำละครเมืองเป้
กินลาบมันต้องจะอีอืมมันต้องในบรรยากาศจะอีอืมมาเนอร์จาโมมาจดลาบลุงแดงตีกาดสันต้นม่วงไตลำลำอ่ะขออนุญาตจดกันเนอะจาโมจะยม